เร็ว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  แนวนอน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 
โชคดีนะพรุ่งนี้อะไรเกิดขึ้นก็
ขอบคุณค่ะ โชคดีทำไมอ่ะ
ทำให้ดีที่สุด
ก็
อย่าคิดมากทำให้ดีที่สุด
วีคหน้าครูจะมาใช่ไหมคะ
ป่ะ ป่ะ
เอาแล้วไง
ป่ะ
โอ้ยแสงอะไรเนี่ย แสงก็หมดเลยแสงออกหัว
ถ่ายแบบไม่เหมือนไม่อยากถ่ายอ่ะ
พี่เมียขอบคุณมากๆที่สุดเลยค่ะ
รถดีไม่ค่อยพูดอะไร
ไม่เป็นไร
กินข้าว
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ คุณโรนัลด์สวัสดีครับ โอเคครับ แม่ของครับ ส่งมาปุ๊บ คุณโรนัทนั่งข้างหน้าเหมือนเดิมไหมครับ